สวัสดีครับสวัสดีนะครับเช้านี้นะครับ มี mix อยู่ตัวหนึ่ง น่าสนใจนะครับ PRO PLUS LX-6 สำหรับท่านที่ อาจจะทำเครื่องเสียงเล็กๆนะครับ ไว้ในบ้าน ร้องคาราโอเกะหรือจะเล่น โฟกนะครับ ในราคา 1,800 บาท ครับ ไม่ถึง 2,000 สบายๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเราไม่มีโอกาสใช้นะครับ มาดูเลยนะครับเจ้า PRO PLUS LX-6 นะครับ นี่ครับสิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็มี เปิดกล่องมาก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ชุดหนึ่ง แล้วก็คู่มือ หนึ่งเล่ม รูปลักษณ์สวยงามครับน้ำหนักดีเลย โอ้โห ตัวนี้ เป็น อุปกรณ์ไม่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นแผ่นเป็นเหล็ก น้ำหนักใช้ได้ดีเลยฮะตัวนี้ใช้ได้เลย นะครับแล้วก็มีเฉพาะเนี่ย ด้านข้างนะครับที่เป็นพลาสติกตรงนั้นจะเป็นเหล็กนะครับ น้ำหนักดีนะครับใช้ได้นะครับเดี๋ยว องค์ประกอบเขาจะแบ่งเป็นโซนซ้ายขวานะครับเป็น 1 2 อันนี้ 3 4 แล้วก็ 5 6 นะครับฉะนั้นเขาจะเป็นโซนซ้ายขวา หลักๆไมค์ซ้ายขวาก็จะประกอบด้วย channel 1 channel 2ส่วน 3 4 สเตอร์นะครับ 3 4 นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็น 5 6 นะครับ ส่วน main นะครับจะมีสไลด์ LR นะครับอย่างนี้ครับ แต่ละ channel นะครับ channel ไมค์นะครับแจ็คก็นี่นะครับแจ็คก็จะเป็นแจ็คเนี่ยนะครับแจ็คไมค์จะเป็นแจ็ค combo นะครับใช้ทั้งแจ็ค phone แล้วก็ แจ็ค XLR ได้นะครับแต่ละ channel ประกอบด้วยอะไรมั่งนะครับอย่าง channel แรกนะครับก็จะมีปุ่มเนี่ย ไมค์ราคานี้นะครับ1,000 กว่าบาทเนี่ย เขาจะแยกจะมีปุ่มแรกก็คือปุ่ม phantom ไฟ 48 โวลต์อิสระเลยนะครับแต่ละ channel ถือว่าเป็นปุ่มเป็น mix ซึ่งคุ้มค่านะครับใช้งานได้อิสระมากเลยนะครับ เพราะ mix ราคานี้นะครับ mix ราคานี้ประมาณ 1,800 ไม่เกิน 1,800 เนี่ยนะครับ ปกติเจ้าไฟ 48 โวลต์เนี่ยเขาจะใช้รวมแต่นี่เขาแยกอิสระแต่ละ channel นะครับ เป็นสิ่งซึ่ง PRO PLUS ให้มาคุ้มค่านะครับสำหรับที่จะใช้เล่น ในบ้านหรือว่าจะกึ่งออก กลางแจ้งได้นะครับได้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอิสระเพราะเราสามารถใช้ไมค์ปกติกับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ร่วมกันได้นะครับอิสระแต่ละ channel นะครับ เริ่มแรกนะครับจะมีปุ่ม Phantom 48 โวลต์นะครับนี่ครับกด Phantom 48 โวลต์นะครับแต่ละ channel เลยนะครับดูนะครับ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับ ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ได้สะดวก แล้วก็เพจนะครับก็ ตัด gain ลงไปที่ลบ รู้สึกจะเป็นลบ26 dB นะครับเนี่ยลบ26 dB นะครับ แล้วก็ปุ่มแรกก็จะปุ่ม gain นะครับ ปรับสัญญาณความดัง Input High Mid Low แล้วก็ Effect นะครับ เราจะมีปุ่ม Stereo Pan ซ้ายขวา นะครับ ในกรณีที่เราจะตัดแยกนะครับเพราะตรงนี้เขาจะไม่มีปุ่ม pan นะครับเขาจะมีสวิตช์เนี่ยตัวหนึ่งนะถือว่าอิสระมากเลย กดเราจะแยกซ้ายขวานะครับ pan ซ้ายขวาระหว่าง channel ถ้าเราไม่กดสวิตช์ stereo pan เนี่ยนะครับ เพราะตัวนี้ pan ใช้สวิตช์กดเลยนะครับ pan ซ้ายขวาเลยขาดออกจากกันใช้สเตอริโอ1 2นะครับโอ้โหแบบมาสุดยอดนะครับ นี่นะครับ channel 3 4 อันนี้จะเป็นสเตอร์นะครับ3 4 ชุดนี้นะครับ ก็จะมีปรับ High Low แล้วก็มีเลเวลความดังนะครับ สัญญาณก็จะเป็นลายเข้ามาคู่นี้นะครับ อย่างเสียงที่ ก็จะใช้เสียงอย่างคาราโอเกะเนี่ยแล้วก็เสียบเข้ามาได้เลย หรือจะใช้เป็น jack phone นะครับ แล้วมีสวิตช์ตัวนี้นะครับตัวนี้ ถ้าเราจะใช้ลายก็ให้กดลงไปนะครับ ถ้าเรากดอยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมารับสัญญาณจากเจ้าชุดนี้นะครับ เจ้าชุด Digital Audio Player นะครับ Digital Audio Player ซึ่งก็จะมีเจ้า Bluetooth นะครับ แล้วก็ เป็นแฟลชไดรฟ์สัญญาณ MP3 หรือ Wave นะครับ ก็จะมี Output จะมี EQ ทั้งหมด 7 band นะครับ แล้วก็จะเป็น ถัดต่อมาก็จะเป็นเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกก็จะเป็น DPS 24 16 โปรแกรมนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ 16 โปรแกรมให้เราเลือกเล่นนะครับ ก็จะมี สองปุ่มนะครับ โปรแกรม กับพารามิเตอร์นะครับ เลือกโปรแกรมเลือกพารามิเตอร์ ความยาวของเสียงนะครับ ความยาวของเสียงเขาจะมี Effect Level ตัวนี้นะครับ ขยับเข้ามาก็เป็นสไลด์คู่เนี่ย สุดยอดนะครับ ความสไลด์คู่เป็นสไลด์คู่ด้วยถือว่าคุ้มมากถือสุดยอดเลยจริงๆนะครับใน mix ราคานี้เป็นสไลด์คู่ LR แล้วก็จะมี หูฟัง Phoenix นะครับ ชุดนี้นะครับก็รู้แล้วครับมีเล่นได้ 2 อย่างก็คือ MP3 กับ Bluetooth นะครับบางครั้งเราเล่นคาราโอเกะเนี่ยอยู่ข้างนอกเราก็ใช้เล่นจากเปิดจากโทรศัพท์ร้องเพลงได้เลยนะครับ เข้าบลูทูธเข้ามา แล้วก็จะมี ช่อง 56 นะครับ jack combo เหมือนเดิมครับ นี่ phantom นะครับ เพจนะครับ ตัดความถี่ที่ ตัดสัญญาณที่ ลงที่ 26 dB กรณีใช้ไลน์แล้วก็จะมี HPF อันนี้ก็ High Pass Filter ที่ 80 Hz นะครับ Gain High Mid Low Effect แล้วตรงนี้นะครับมัน Stereo Pan นะครับ กรณีที่แยกซ้ายขวาออกจากกัน ครบครันครับ คุ้มค่านะครับในราคา 1,800 บาทสำหรับ mix ตัวนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ยิงกลางแจ้งได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มุ่งไปด้วยจิตใฝ่ฝัน หาเงินหางานเลี้ยงกาย เฝ้ารอ คอยน้องจน2 ปีกว่า
แต่ว่าพรุ่งนี้ ดวงใจยังรอ ฉันโทษใครได้